สวัสดีค่ะครูพิราวรรณ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ครูพิราวรรณสอนในโรงเรียนผู้จุดไฟนะคะ มีการเตรียมตัวในการที่จะสอนในครั้งนี้ครูพิราวรรณได้เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เริ่มแรกเนี่ยเตรียมเรื่องของ หัวใจเตรียมเรื่องของฝ่ายวิญญาณก่อนเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าเราไม่ได้สอนในส่วนของเป็นแบบ
อืม
อะไรอะข้อมูลความรู้ทฤษฎีอะไรแบบนี้แต่ว่าเรา ถ่ายทอดพระประสงค์ของพระเจ้าให้กับนักเรียนเพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับเริ่มตั้งแต่เตรียมตั้งแต่ที่ฝ่ายวิญญาณก่อนว่าพระเจ้าเหมือนกับอยากที่จะ เปิดเผยสำแดงเกี่ยวกับเรื่องอะไรถ้อยคำของพระองค์ที่อยากพูดคุยกับคนของพระองค์เนี่ยคืออะไรเริ่มจากตรงนั้นแล้วเราก็เหมือนกับ ใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าเพื่อที่จะเตรียมในส่วนของพระวจนะพระคัมภีร์แล้วก็ในส่วนของ เนื้อหาที่เราได้รับการเปิดเผยจากพระเจ้าเนี่ยให้สอดคล้องกับถ้อยคำในพระวจนะของพระเจ้า
อืมไม่ทราบว่าครูพิราวรรณสอนในหัวข้ออะไรเหรอคะ
เป็นในส่วนของ ไฟแห่งการนมัสการก็คือการไฟแห่งการทรงสถิตของพระเจ้านั่นเองค่ะ
อืม อืมอยากให้ครูพิราวรรณช่วยแบ่งปันคร่าวๆเกี่ยวกับหัวข้อไฟแห่งการนมัสการได้ไหมคะ
คือในส่วนของโรงเรียนผู้จุดไฟเนี่ยไฟแห่งการนมัสการที่เราอยากจะ สอนกับนักเรียนของเราเนี่ยคือเราอยากจะสอนในส่วนของ การเป็นผู้นมัสการโดยวิถีชีวิตเราจะไม่ในภาคของการเล่นดนตรีหรือการร้องเพลงเท่านั้นอะไรแบบนี้แต่ว่าเราจะแนะนำว่าการนมัสการเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เมื่อ เราลืมตาตื่นขึ้นมาจนกระทั่งเราหลับตานอนลงไปมันเป็นวิถีแบบชีวิตในประจำวันของเราที่เรานมัสการพระเจ้าได้ทุกคำพูดทุกการกระทำเพราะฉะนั้นก็คือทั้งคนที่จะเล่นดนตรีเป็นหรือไม่เป็นก็ตามแต่คนเต้นรำเป็นไม่เป็นก็ตามแต่เนี่ยเราสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าได้ อันนี้คือสิ่งที่ในโรงเรียนผู้จุดไฟของเราเนี่ยเราอยากจะแบ่งปันกับนักเรียนของเราว่าเราสามารถนมัสการพระเจ้าและอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าได้ตลอดเวลานะไม่ใช่เฉพาะวันอาทิตย์หรือวันที่เรามาร่วมโปรแกรมกับคริสตจักรเท่านั้นค่ะ
อืม อืมค่ะอยากรู้ว่าเป้าหมายที่พระเจ้าใส่ไว้ในโรงเรียนมีอะไรบ้างจบโรงเรียนไปจะเอาไปใช้อะไรได้บ้างคะ
สิ่งที่เป็น พระประสงค์ของพระเจ้าเป็นเป้าหมายที่เหมือนว่าพระเจ้าเรียก
อืม
ให้เราเหมือนกับแบ่งปันกับนักเรียนในครั้งเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ พระเจ้าเหมือนกับใส่หัวใจที่อยากจะปลดปล่อยประชากรของพระเจ้าเนี่ยออกจากกรอบของศาสนา ความคุ้นชินบางอย่างที่เราคิดว่าเราทำตามกันที่เคยเป็นมาเนี่ยมันคือเพียงพอมันคือดีอยู่แล้วแต่ว่าพระเจ้ามีอะไรที่มากกว่านั้น
อืม อืม อืม
พระเจ้ามีอะไรที่เกินกว่านั้นและพระเจ้ามีพระประสงค์มีน้ำพระทัยที่อยากให้เราอยู่ในเสรีภาพในการนมัสการ
อืม
อยากให้เราเป็นคนนั้นที่สามารถที่จะมี การนมัสการที่แบบไม่ถูกจำกัดไม่ถูกจำกัดในเรื่องของ
อืม
ทักษะในเรื่องของทักษะหรือว่าเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าได้ในแบบของตัวเองในแต่ละวันในวิถีชีวิตแบบนั้นเป็นสิ่งที่เหมือนกับถอดถอนหรือถอนเนาะหรือถอนสิ่งที่
อืม ค่ะ
เป็นความเข้าใจว่ามันถูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีอะไรที่มากกว่านั้นอีกมันมีอะไรที่มากกว่านั้นอีกซึ่งในโรงเรียนผู้จุดไฟเนี่ยเราก็จะแบ่งปันกับนักเรียนว่าการนมัสการอ่ะมันมีอะไรบ้างพระคัมภี
อืม อืม
ร์บอกเราสอนเราอะไรในการนมัสการบ้างซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่สิ่งที่เป็นการแสดงดนตรีการแสดงดนตรี
อืม
ในคริสตจักรเท่านั้นแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่
อืม
เราจะต้องนมัสการอย่างที่เราเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราเข้าใจว่าในที่ประชุมนมัสการที่เราร่วมกับผู้อื่นนี้เรากำลังนมัสการด้วยท่าทีในหัวใจแบบไหนหรือแม้กระทั่งการนมัสการแบบส่วนบุคคลส่วนตัวของเราเองที่บ้านของเราเองหรือในที่ทำงานของเราเองในที่ที่เราอยู่เนี่ยเราสามารถนมัสการพระเจ้าได้เช่นกัน
อืม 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 อืมแล้วพระเจ้าได้เน้นและไฮไลท์อะไรในโรงเรียนครั้งนี้ไหมคะ
สิ่งที่รู้สึกว่า พระเจ้าไฮไลท์เป็นพิเศษในครั้งนี้ก็คือเหมือนกับ
ค่ะ
วิถีที่เมื่อเราสัมผัสกับการทรงสถิตของพระเจ้าแล้วชีวิตของเราเปลี่ยน
อืม อืมค่ะ
คือมันจะไม่ใช่จบที่พอเรานมัสการพระเจ้าจบแล้วมันก็จบไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงเวลาก็มาเริ่มใหม่แล้วก็จบไปแต่ว่า
อืม
พอเหมือนกับเราร่วมกันนมัสการพระเจ้า ด้วยบทเพลงจบไปแล้วเนี่ยแต่ว่าการเริ่มต้นในการนมัสการแบบวิถีของเราเองกับพระวิญญาณที่ทรงนำเราในแต่ละวันเนี่ยเริ่มขึ้นอีกในระดับลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นแล้ว ก็พัฒนาขึ้นในแต่ละวันในชีวิตของเราให้ชีวิตของเราเนี่ยอย่างลากลึกในความรักของพระเจ้าแล้วเราสามารถที่จะ มีเสรีภาพในการนมัสการพระเจ้าในรูปแบบต่างๆที่พระวิญญาณทรงนำเราได้โดยที่ไม่ต้องห่วงกังวลว่า คนอื่นจะมองเราอย่างไรหรือว่าไม่ต้องห่วงกังวลว่า
อืม
เราจะทำถูกหรือทำผิดไหมให้เหมือนกับเรามีทัศนคติมีมุมมองที่ว่าพระเจ้ามองเราแบบนี้นะ
อืม
คนอื่นอาจจะมองเราต่างกันไป ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบกหรือเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเอามาจำกัดเราไม่ให้เราสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าได้ แต่เป็นสิ่งที่อยากให้เราเป็นคนนั้นที่เข้มแข็งและกล้าหาญในการที่จะสรรเสริญพระเจ้าด้วยทุกอย่างที่เรามี
อืมครูพิราวรรณได้สอนโรงเรียนผู้จุดไฟมากี่ครั้งแล้ว แล้วก็มีอะไรที่พระเจ้าสำแดงให้แบบรู้สึกประทับใจในการสอนในโรงเรียนผู้จุดไฟบ้างคะ
ในส่วนของเรื่องผู้จุดไฟประเทศไทยเนี่ยสอนมา2 ครั้งแล้วนะคะสิ่งที่ประทับใจผ่านการสอนในโรงเรียนแต่ละครั้งเนี่ย เป็นสิ่งที่เหมือนกับ กิจของพระเจ้าที่ทำในเราแต่ละคน
อืม
พอเราได้เห็นแบบเหมือนกับสดๆณขณะนั้นอ่ะมันเป็นความประทับใจแล้วไม่หนำซ้ำก็คือเรายัง
อืม
ได้ยินจากนักเรียนของเราด้วยว่าพอเขาได้มาสัมผัสพระเจ้าได้
อืม
มารับการจุดไฟจากพระเจ้าเนี่ยเขา มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปอย่างไรบ้างนี่คือสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราประทับใจพระเจ้านะที่พระเจ้าให้สิทธิพิเศษของเราในการที่เราได้เห็นความมหัศจรรย์ได้เห็นฤทธิเดชของพระเจ้าที่ทำผ่านผู้คนซึ่งการเปลี่ยนแปลงผู้คนเนี่ยมันยากมากที่เราจะเปลี่ยนตัวเองหรือเราจะเปลี่ยนใครสักคนแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าสามารถเปลี่ยนผู้คนได้เปลี่ยนผู้คนที่ท้อแท้หมดกำลังเปลี่ยนผู้คนที่เหน็ดเหนื่อยเปลี่ยนผู้คนที่
อืม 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 อืม
หมดหวัง
อืม
ให้กลายเป็นคนนั้นที่ลุกขึ้นมา ด้วยความกระตือรือร้นด้วยไฟที่มาจากพระเจ้าในการที่จะรับใช้พระเจ้าในการที่จะมีชีวิตที่ดำเนินติดตามพระเจ้าในแบบที่พระองค์เรียกและเลือกกับเขานี่เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าประทับใจพระเจ้าว่าแบบพระเจ้าให้เราได้มีโอกาสได้เห็นพระหัตถกิจอันทรงฤทธิ์ของพระองค์แบบสดๆแบบ real time แบบ real time ในการสอนแต่ละครั้งแล้วก็ยังเรายังได้เห็นอีกด้วยว่าบางครั้งมีนักเรียนที่แบบเขาก็สื่อสารมากับเรา
อืม อืม
หลังบ้านเนาะสื่อสารมากับเราว่าแบบโอ๊ยเขาไปจุดไฟต่อ เขารับไฟจากโรงเรียนผู้จุดไฟแล้วเขาไปจุดไฟต่อให้กับคนอื่นๆมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าว้าวไฟของพระเจ้าที่พระเจ้าจุดในเราแต่ละคนเนี่ยมันลุกลามจริงๆนะมันลุกลามจริงๆพอมันได้ติดแล้วปุ๊บมันลุกลามมันยิ่งลุกลามไปถึงแม้แต่คนที่เขา
อืม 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 อืม
จบโรงเรียนไปแล้วอย่างเงี้ยเขายังสามารถที่จะไปส่งต่อไฟนั้นให้กับคนอื่นๆที่อยู่ในครอบครัวอยู่ในคริสตจักรอยู่ในชุมชนแวดวงของเขาได้อีกมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเกินกำลังของมนุษย์ที่จะทำจริงๆมันเป็นอะไรที่เราว้าวจริงๆกับฤทธานุภาพของพระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าประทับใจในการขับเคลื่อนของพระเจ้าอย่างมากอยากขอเชิญนะคะขอเชิญเราทุกคนที่เป็นคนนั้นที่กระหายเราทุกคนเป็นคนนั้นที่กระหายเนี่ยอยากเชิญให้เรา
อืม อืม อืม
เชื่อและวางใจพระเจ้าด้วยกัน ว่าวันนี้พระเจ้าเรียกเรา พระเจ้าเลือกเราให้อยู่ในวิถีของพระเจ้า พระเจ้าทรงสถิตอยู่ที่ไหน ไฟของพระเจ้าอยู่ที่นั่น และไฟของพระเจ้านั้นถูกจุดไว้ในเราแต่ละคน ให้เราเป็นคนนั้นที่ฉายแสงฉายความร้อนรนของพระเจ้าออกมา วันนี้ถ้าใครก็ตามแต่ถ้าเรากำลังลังเลกำลังสงสัยกำลังกังวลอะไรก็ตามแต่ อย่าให้ความกังวลเหล่านั้นมาเป็นเครื่องกีดขวางเรา ให้เรารีบตัดสินใจ ให้เรารีบที่จะลงทะเบียนเข้ามาในโรงเรียนครั้งนี้ เพราะว่าการเข้ามามีส่วนในโรงเรียนครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริง ๆ มันจะสามารถที่จะทำให้ชีวิตของเราลุกโชนได้จริง ๆ มันจะทำให้ชีวิตของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน เต็มเปี่ยมไปด้วยฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้า เราจะไม่เหน็ดเหนื่อยจากการใช้แรงหรือใช้สติปัญญาของเราอีกต่อไป แต่เราจะรู้ว่าการที่ขับเคลื่อนไปด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าเนี่ยมันเป็นยังไง อยากให้เชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาโรงเรียนผู้จุดไฟด้วยกัน รีบลงทะเบียนนะคะ เรามาพบกันค่ะ